กรมการพัฒนาชุมชน และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองตาก ขอนำเสนอกลุ่มปลาแดดเดียวบ้านประคองสุข ที่ตั้งบ้านเลขที่ 77/3 หมู่ที่ 6 ตำบลไม้งาม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ในสมัยอดีต พ่อยวนเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร ชอบหาปลาตามห้วยหนองคลองบึงในชุมชน ทำให้ได้ปลากลับบ้านมาจำนวนไม่น้อยในทุกๆวัน และผู้เป็นภรรยาชื่อแม่ประคองสุข เห็นว่าปลาที่ได้มานั้นเหลือกิน จึงหันมาทำปลาแดดเดียว เพื่อเป็นการถนอมอาหาร และสามารถนำไปจำหน่ายในชุมชนได้ จนทำให้การทำปลาแดดเดียวของแม่ประคองสุข เป็นที่นิยมในชุมชน จนขยับขยาย เอาปลาแดดเดียวเข้าไปขายในตลาดสดเทศบาลในตัวเมืองตาก และตั้งแต่นั้นมา พ่อยวนและแม่ประคองสุขก็ได้ทำอาชีพนี้ จนมาถึงรุ่นลูก ซึ่งมีทายาทที่มาสานต่อภูมิปัญญาการทำปลาแดดเดียวอยู่ 3 คน 1. นางณชพัฒน์ทับแก้ว 2. นางสายหยุดทับแก้ว 3. นางนงคานกำเกลี้ยง เป็นเวลากว่า 50 ปีจนถึงปัจจุบัน และทายาททั้ง 3 คน ได้รับข่าวสารเรื่องการขอรับการสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียนมีความสนใจ ด้วยที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าสถาบันการเงินอื่นๆ จึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในปี 2560 โดยทั้ง 3 คนขอรับสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนมาแล้วจำนวน 4 ครั้ง ในปี 2560 ปี 2562 ปี 2566 และปี 2568 โดยได้รับการพิจารณาอนุมัติจากคณะกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองตาก เนื่องจากกลุ่มมีการดำเนินงานนำเงินไปต่อยอดกิจการตรงตามวัตถุประสงค์ และมีประวัติการชำระเงินที่ดีมาโดยตลอด โดยกลุ่มปลาแดดเดียวบ้านประคองสุข จะรับซื้อปลาจากคนในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยกลุ่มมีสินค้าอยู่ 4 ประเภทดังนี้ 1. ปลาแดดเดียว 2. ปลาสด 3. เนื้อปลาขูด 4. ปลาทอด โดยทั้ง 3 คนจะแยกกันจำหน่ายเพื่อสร้างโอกาสในการขายสินค้า โดยนางณชพัฒน์ทับแก้ว จะขายตามตลาดนัดต่างๆในเขตอำเภอเมืองตาก และอำเภอข้างเคียง ส่วนนางสาวสายหยุด และนางนงคราน จะขายประจำอยู่ตลาดสดเทศบาล หรือตลาดคุณนาย มีลูกหลานในบ้านคอยช่วยขยายช่องทางการตลาด โดยใช้สื่อโซเชียลเฟซบุ๊กในการสร้างการรับรู้อีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดี โดยได้ส่งออกปลาแดดเดียวไปยังต่างจังหวัด ขยายฐานลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้น สินค้าของกลุ่มปลาแดดเดียวบ้านประคองสุข ไม่ได้ใช้สารที่ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพร่างกาย
เกลือบ้านประคองสุขนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือน้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรส แต่สารกันบูดเราจะไม่ใส่เลยนะคะ เช่นพวกดินประสิวอะไรเนี่ยค่ะ
การทำเกลือของเราเราจะทำวันต่อวันนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่สารกันบูด แล้วปลาเราอ่ะจะเค็มไม่มากเค็มไม่มากจัดสำหรับลูกค้าที่เป็นพวกเกี่ยวกับกินเค็มไม่ได้เนี่ยเขาก็จะทานได้อยู่ค่ะ
อืมอันนี้คือทำหนึ่งวันขายหมดหนึ่งวันใช่ไหมครับ
ค่ะ จะทำ1วันขายต่อวัน แต่ถ้าไม่หมดเนี่ย ถ้ามันเหลือ เราก็จะนำมาแปรรูปคือทอดแล้วก็ใส่ถุงขายให้กับลูกค้า
อ๋อก็คือแปรรูปผลิตภัณฑ์
แปรรูปเลยค่ะ บางทีถ้าไปอย่างไปสามเงาเนี้ยจะมีแม่ค้ารับมารับไปขายอีกทีหนึ่ง
เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น ความสุขของครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น พอที่จะมีเงินเก็บมากขึ้น มีความมั่นคงทางด้านรายได้ มีความพอเพียงในแบบสถาบันครอบครัว เพื่อเหลือ เพื่อแบ่งปัน เพื่อความสุขที่ยั่งยืน สวัสดีครับ